สวัสดีครับน้องๆทุกคนอ่าวันนี้นะครับเรามาพบกับ Infinite Trick by Infinite Math by พี่ปอเช่นะครับก็ทริคในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของเทคนิคการคูณเลขโดยที่เราไม่เหนื่อยนะครับก็คือพอดีว่ามีน้องๆเนี่ยทัก inbox เข้ามาถามพี่นะครับซึ่ง เขาถามพี่ว่าอ๋อพี่ปอเช่ครับพอดีผมอยากคูณเลขโดยที่เราไม่ต้องไปตั้งคูณอ่ะมันมีวิธีการคูณที่เร็วขึ้นไหมนะครับอ่ะพี่ก็เลยหาวิธีนะฮะซึ่งเป็นวิธีที่พี่ใช้เป็นประจำนะครับมาพาพวกเรากันทำเนาะอ่ะก็โดยวิธีการนะครับในการคูณเนี่ยโดยปกติแล้วมันไม่ได้ยุ่งยากหรืออะไรเลย หรือว่ามันเป็นเทคนิคอะไรพิเศษเลยนะครับ โดยวิธีการนี้มันเป็นวิธีการที่เรียกว่าการคูณกระจาย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยผ่านหูผ่านตามา แต่ไม่เคยได้ใช้มันนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันวิธีการคูณทำยังไงเนาะอันดับแรกครับถ้าสมมุติว่าเราเจอตัวเลขเนี่ยที่มันใกล้เคียงกับประเภทเลขสิบลงท้ายด้วยสิบลงท้ายด้วยศูนย์พวกนี้ครับอ่าเราจะมีวิธีการก็คือการแบ่งตัวเลขออกเป็นสองตัวที่รวมกันหรือหักล้างกันนะครับอ่าอย่างเช่นยี่สิบเอ็ดคูณสิบสามแบบนี้เราสามารถแบ่งนะครับยี่สิบเอ็ดออกเป็นยี่สิบ บวกกับหนึ่งได้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองเป็นยี่สิบบวกหนึ่งคูณสิบสามเข้าไปเนี่ยมันใช้วิธีการกระจายนะครับนั่นก็คือเอาสิบสามเนี่ยคูณกระจายเข้ามาที่ยี่สิบ อ่ะแล้วก็สิบสามคูณกระจายเข้ามาที่หนึ่งนะครับซึ่งการทำแบบนี้มันจะไม่ต้องไปตั้งคูณให้เป็นแนวตั้งนะครับเพราะงั้นในการคูณเรื่องนี้อาจจะมีข้อจำกัดก็คือเราอาจจะต้องคูณตัวเลขบางประเภทเป็นนะครับอ่ะอย่างเช่นสิบสามคูณสองเนาะมันได้ยี่สิบหกซึ่งเติมศูนย์มันก็จะกลายเป็นสองร้อยหกสิบนะครับ แล้วก็หนึ่งคูณสิบสามมันจะได้สิบสาม อ่ะซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันจะย่นระยะเวลาในการคูณค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็บวกเลขกันปกติเนาะเป็นสองร้อย เจ็ดสิบสามนั่นเองนะครับทีนี้สามสิบเก้าคูณสิบเก้าเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างอันนี้แล้วแต่นะครับว่าเราจะเปลี่ยนเลขสามสิบเก้าหรือจะเปลี่ยนสิบเก้าขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนซึ่งมันไม่มีอะไรที่ตายตัวนะครับทีนี้สิบเก้าเนี่ยอาจจะมองเป็นยี่สิบลบหนึ่งเหมือนกันก็ได้นะครับแบบนี้ ซึ่งมันก็คูณกับสามสิบเก้าเนาะทีนี้สามสิบเก้าเนี่ยพี่อยากให้เรามองว่าการที่เราเอาสามสิบเก้าไปคูณยี่สิบเนี่ยอย่าเพิ่งไปมองเลขศูนย์นะครับเพราะเลขศูนย์มันคือเติมทีหลังเข้าไปได้แต่สำหรับสามสิบเก้าเนี่ยคูณสองเข้าไปมันเหมือนมันเป็นการเพิ่มขึ้นสองเท่าเพราะงั้นสามสิบเก้าคูณสองนะครับมันจะได้เจ็ดสิบแปด ซึ่งเจ็ดสิบแปดเนี่ยมันเติมศูนย์เนาะก็จะเป็นเจ็ดร้อยแปดสิบครับแล้วสามสิบเก้ามันคูณกับหนึ่งเนี่ยมันก็ได้สามสิบเก้านั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับตรงนี้ก็จะต้องใช้เรื่องของการบวกลบด้วยเนาะกลายเป็นเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดครับและข้อสุดท้ายเนี่ยถ้าเลขมันห่างกันแบบนี้ทำยังไงดีพี่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับให้เราลองมองดูว่าเราถนัดคูณเลขตัวไหนอ่ะอย่างของพี่เนาะพี่ก็จะถนัดเลขที่เปลี่ยนจากเก้าสิบหกครับให้กลายเป็นหนึ่งร้อยเนี่ยที่ลบสี่ เพราะว่าพี่อาจจะถนัดในการคูณเลขสี่สิบห้ามากกว่าเก้าสิบหกอย่างเงี้ยครับอ่ะพี่ก็เลยเอาสี่สิบห้าเนี่ยไปคูณหนึ่งร้อยซึ่งสี่สิบห้าคูณหนึ่งร้อยมันคือการเติมศูนย์เข้าไปสองตัว นะครับ แล้ว สี่สิบห้า เนี่ย ถ้าเราคูณด้วย สี่ จะเห็นว่ามันลงท้ายด้วยศูนย์แน่ๆ เพราะงั้น สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ สี่สิบหก มีการทดสอง กลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่เหลือก็เป็นการลบเลขแล้วครับ ซึ่งถ้าลบเลขก็ สี่ สาม สอง ศูนย์ นั่นเอง อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ วิธีการแบบนี้นะครับ ก็ให้ลองฝึกใช้ดู มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีความสุขในการบวกลบเลข คูณลบเลขมากขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ